สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้นะครับผมตุ้ยแมดทอยนะครับ เรามีรถนะครับ เป็นรถหายากนะครับ D90 นะครับ ลงกับชัสซีนะครับ TAMIYA CC01 นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เรียกได้ว่าคอสเกลนะครับ ชื่นชอบกันนะครับ คันนี้นะครับทำเสร็จไปประมาณ 90 95% นะครับ แต่ว่าตัวไฟหน้าอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เนื่องจากเรามีลูกค้านะครับ VIP นะครับเขาจับจองไปแล้วนะครับ นี่ลูกค้า VIP ของเรานะครับ นี่ชื่อน้องอะไรนะครับ
ตะวัน
น้องตะวันนะครับ มากับคุณพ่อสุดหล่อชื่อพี่อะไรนะครับ
ที่วัดครับ
พี่วัดนะครับ นี่พี่วัดกับน้องตะวันนะครับ เขาจับจองไปแล้วนะครับ ผมเลยอดโอกาสที่จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เอาเป็นว่าให้ดูกันนะครับรายละเอียดนะครับ นี่เป็นงานระดับไฮเอ็นกันเลยนะครับคันนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ เพราะว่าเราเหมือนที่บอกครับ เนื่องจากเจ้าของเขาเจอแล้วถูกใจครับคอนเซปต์นะครับ ผมไม่ทำสีที่เป็นสีทั่วๆไปครับ เราทำสีเป็นแนวของในหนังจากหนังดังนะครับ เรื่องนึงนะครับ แต่ผมไม่บอกหรอกว่าชื่อหนังอะไรนะครับ นี่ ว้าว สวยงามมากๆครับ คันนี้ผมไม่ได้ทำสีเองนะ เป็นคนที่ทำสีเก่งๆครับ เขารับจ้างทำสีนะครับทำให้ พร้อมกับส่วนใหญ่นะครับ คนที่ทำรถสเกลนะครับ คนเล่นรถสเกลจะรู้ดีนะครับ ว่าการเอา body นะครับ D90 นะครับ ไปลงกับรถ CC01 มันก็ยากอยู่แล้วนะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ครับนี่งานชั้นเซียนครับ เราใส่นะครับข้างในนะครับ เข้าไปกับตัวรถได้ครับ เขาเรียกว่าเจาะปาดหั่นทุกอย่างเลยนะครับ ฝีมือล้วนๆนะครับ กับรถสเกลนะครับ CC01 นะครับ รุ่นไดโนเสาร์นะครับ นี่ตะลุยแดนสนธยากันนะครับ แม้แต่ถังน้ำมันนะครับ เพื่อนๆดู เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆก่อน เนี่ยก็ยังทำละเอียดเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ผมอยากให้เห็นนะครับ เพื่อนๆ งานตรงขอบกระจกครับ ซึ่งเป็นงานปราบเซียนครับ ตัวนี้นะครับ คนทำไม่เป็นนะครับ ขอบกาวกระจายครับ แต่นี้ไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีขอบกาวเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าทุกอย่างใสหมดครับงานสะอาดครับ แล้วก็ เดี๋ยวกลัวหล่นโอเค นี่ก็เป็นช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็เป็น CC01 เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ต่อยืดเพลาออกมานะครับเพื่อให้ยืดเพลายังไม่พอนะครับเรายืดตรง wheelbase นะฮะฐานล้อนะครับนี่ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับให้มันเข้ากับ body D90 ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เป็นการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนคลิปการวิ่งเราคงไม่ได้เห็นอยู่แล้วครับนอกจากน้องเขาจะใจดีนะครับถ่ายมาให้เราดูนะครับ <laughs> โอเคก็เป็นการจบการรีวิวเพียงเท่านี้หากเพื่อนๆนะครับอยากได้รถนะครับสเกลนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะครับโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้นะครับอันไหนเราทำได้เราจะทำให้หมดเลยนะครับโทรได้เลยตามเบอร์นี้นี่ฟับ 084-764-6457 ย้ำนะ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Unchuka itaka unchakata amo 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 unchuka itaka unchakata.